ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ในช่องวันนี้แล้วนี้ครับผมอยู่ในเกม Arena Breakout โอ้โหไม่ได้พูดนานเวลาพูดเร็วๆลิ้นอย่างพันนะครับคนดูนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาทำคลิปด่านใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นดินแดนเอ่อโหมดจำกัดนั่นเองครับพื้นที่ต้องห้ามเหมืองพื้นที่ล็อกดาวน์นั่นเองนะครับผมนะเป็นที่เราต้องใช้ตั๋วลงนั่นเองนะครับผมและด่านเหมืองเป็นด่านที่กว้างมากนะครับผมมันน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนุกน่าดูเลยถ้าผมมาทำด่านนี้นะครับผมนั่นเองนะครับก็เราจะตัดเข้าไปดูในไฮไลท์ด่านนั่นเองนะครับหรือตัดเข้าไปดูผมตายนะครับตอนนี้ประสบปัญหาไม่มี save สี่ช่องหรือ save หกช่องและการหาร้านเติมเกมดีๆนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมนี้เลยแอดมินเติมถูกเติมไวเติมดีแน่นอนนะครับผม Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับไปเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต หรือสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น มาครับคนดูตอนนี้เราก็ตามมาอยู่ในด่านกันที่เรียบร้อยแล้วก็จะกดประกาศทำไมเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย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 ยิงกันทำไม ใจเย็นบักสู นะครับผม map โคตรมหากว้างเวนตะไรนะครับผมแล้วเซตที่มันให้มารู้สึกจะเป็นเซต จี สิบเจ็ด ถือว่ามันก๊อกที่ยิงบอทดีนะครับผมน่าจะยิงคนน่าจะไม่ตายนะครับผมถ้าไม่ยิงเข้าหัวนะครับอืม โอเคนะครับเราไปดูในด่านกันเลยดีกว่านะครับว่าในด่านนี้ก็ด่านปกติครับด่านกว้างมากๆนะครับผมน่าจะเป็นด่านคล้ายๆ พับจี หรือเปล่ามีวงบีบไหมด่านเนี้ยถ้ามีวงบีบโคตรเจ๋งเลยนะ โอเคผมได้เกาะสี่มาแล้วครับโอ้เชื่อเป็นด่านที่โอ้โหผมชอบว่ะเฮ้ยเชื่อทำไมของมัน drop โหดจังวะ สิ่งแรกที่ผมคิดนะของแม่ง drop ดีมาก ดูดิ ดูของมัน drop ดิครับทุกคน มียาแก้ปวดใหญ่ด้วยเฮ้ยผมว่าแบบนี้มาฟาร์มดีนะครับวิ่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็รวยได้นะเนี่ย ทำมาเล่นนะครับของ drop ค่อนข้างจะดีมากนะครับผมไม่ต้องไปนั่งยิงกับใครเน้นออกอย่างเดียวผมแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าด่านนี้ออกยังไงนะครับผมอันนี้คือผมพูดในฐานะความประทับใจแรกที่ผมเล่นนะครับผมนะว่าด่านนี้มัน นั่นก็ผมมันผมพูดในฐานะความประทับใจแรกนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด่านนี้มันจะจบยังไงนะครับผม อืม ตอนนี้ผมก็จะกลับมาเล่น Arena แบบบ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพื่อช่วงนี้พยายามฝึกฝนตัวเองนะครับผมให้เล่นกลับมาเหมือนแต่ก่อนนะครับ เล่นเล่นดีเหมือนแต่ก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเล่นดีไม่เท่าแต่ก่อนนะ ผมรู้สึกว่าแต่ก่อนผมดีกว่านี้เยอะ <laughs> ช่วงนี้ก็จะกลับมาฝึกซ้อม ให้ดีกว่าเดิม ตอนนี้ คือผมอยากได้ปืนใหม่มาก บอทยิงแน่นอนครับ ตรงนี้ถ้าผมไม่สนใจนะ ยิงก็ยิงไป โอเค เพื่อนเราได้ปืนแล้วนะครับ เรายังไม่ได้อะไรเลย โอเค ตรงนี้มันจะเป็นโกดังระเบิดนะครับ น่าจะมีระเบิดเยอะแหละ ระเบิดสตัน ไม่เป็นไรครับ เราไม่มีปืนดีแต่เรามีระเบิดเล่นก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมว่า อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี หนึ่งที่น่าจะยาวนะครับ คนดูเพราะสาเหตุก็คือแมปมันใหญ่นั่นเองนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าออกยังไง อาจจะต้องเก็บ dog tag คน หรือออกตามเวลาระบุนั่นเองนะครับ หรือแบบมี airdrop มาตกอะไรพวกนี้น่าให้เก็บนะครับ เฮ้ยเหมือนเพื่อนเราจะมีรถครับ ผมเป็นคนขับดีกว่า มันย้ายที่เป็นคนขับไม่ได้เหรอ อยากเป็นคนขับอ่ะ มันต้องขับยังไงอ่ะ ผมไม่เคยขับรถในโหมดนี้มาก่อนนะครับ หรือผมไม่ใช่คนเรียกรถมันเลยขับไม่ได้ น่าจะประมาณนั้น ช่างมันเถอะ ช็อตนี้หาของก่อน ประตูปลอม ไอเวน เหมือนเพื่อนเราจะกระจุกอยู่แถวนี้นะครับ ผมลบอันนี้ออกก่อนมันปักมันปัก
Understood. Enemy detected.
มีคนนะ อือหือ น่าจะบอทหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห บั๊ก เฮ้ย กระสุนหมด ขอปืนหน่อยนะเพื่อนนะ ไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่มีปืนเล่นแล้วครับ คุณดู โอ้โห ช็อตนี้ต้องขอปืนเพื่อนอะ ปืนผมหมดทุกอันจริงๆ ผมว่าผมสลับอีกดีกว่า โอเค เกือบตาย ไปด้วยเพื่อน ไปเลย let's go นะครับ อื้อหือ ตะกี้ข้างจะตกใจเล็กน้อย เฮ้ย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  มึงขับรถเป็นจริงใช่ไหมเนี่ยไอ้หนู ทำไมขับแล้วมันพร้อมชนวะ ถือว่ามุมมันจะแคบแต่มันให้ความรู้สึกดูสมจริงดีนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มึงชนในท่าไหนเนี่ย หำกูหักเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย ขับรถในท่าไหนเนี่ยเพื่อน ผมว่าเกมก็ถือว่าทำออกมาดีนะครับ ยิงออกหน้าต่างกันด้วย อืม ผมอยากรู้ว่าถ้ามีคนกำระเบิดในตอนเพื่อนขับรถมันจะตายกันทั้งรถหรือเปล่า <laughs> โคตรหาทำอ่ะ เพื่อนกำลังขับรถอยู่ก็ยาเมโดตูม มันจะขิดกันทั้งรถหรือเปล่า อ้าวบอท แต่เรามาถึงสถานที่ที่เอาไว้รูทของต่อไปละคือปั๊มน้ำมันนะ มีน้ำมันให้เติมหรือเปล่า แต่หมวกมึงโง่มากเลย แต่สโคปถือว่าโอเคนะ มียาให้ด้วยตั้งหนึ่งอัน โอ้มันหนึ่งอันละเยอะอยู่นะเนี่ย มีที่ผ่าตัดถือว่าดีมาก ผมอยากได้ ดี พี เหมือน โอ้ นี่ไง เจอกล่องปืนแล้วเว้ย เอาละ เรามีสิทธิ์ได้ของดีกับเขาละ ปืนอะไรอะ อยากได้ ดี พี เอ เค เอ็น โอ้ย โอเคอยู่นะ เอ เค เอ็น ไม่แย่เลย น้ำกระป๋องที่พันแผล ต้องการด้วยเดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อน ปึ๊บ กินยาแก้ปวด หาปืนที่โดนใจตัวเองก่อน อี เค เอ็น อีกอะ กระสุนอะไรอะ กระสุน พี เอส ไม่เอาแล้วกันไม่ชอบ วิ่งขึ้นไปเปิดสิเพื่อน ต้องเอาทรัพยากรเยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เนาะวิกเตอร์ว่ะ โอ้ยเอาวิกเตอร์ดีกว่า ไม่เล่นหรอก เอ เค อ่ะมีวิกเตอร์แล้วเล่นวิกเตอร์ดิ เอ พี ห้า ก็ไม่เอา ไม่ค่อยถนัดมือ อืม โอเคผมเจอขวดยา ฮึบ อืม ฟาร์มอย่างมัน ฮะ โอ้โหครั้งนี้มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า แล้วก็นึกก็มีของดี เปิดเข้าไปโล่งโจ้ง โอ้ด่านนี้ฟาร์มยาโคตรดีอ่ะ มีแก๊งคนนอนอยู่ตรงนี้ด้วยอุ้ยอุ้ยขอปืนดีๆหน่อย สกาเอลโหยแล้วมันแบบเวอร์ชั่นกากไง เล่นทำไมล่ะเวอร์ชั่นกากขนาดเนี้ย หยิบปืนอื่นมาเล่นไม่ดีก็เหรอ โหยขอแบบดีๆหน่อยเบลเยียมเบลเยียมอ่ะ โหปืนอะไรอ่ะ เฮ้ย ดี พี อันนี้ดีมากอยากเล่นอยู่แล้ว ดี พี อ่ะ ดี พี คือผมอยากเล่นอยู่แล้วด้วยโอเคสวยจัด โอเค มี ดี พี ให้อย่างนี้พอใจเลย อยากเล่น ดี พี ส่วนตัวอยู่แล้ว อืม โอเค ยัดแม็ก มันบีบวงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนมันบีบวงวะ ของกากเกิน ไม่มั่นใจไงว่าเวลาเราออกเนี่ยมันต้องออกยังไงวะ เราไม่ได้อยู่ในวงนะเนี่ย เราไม่ควรไปอยู่ในวงเหรอเพื่อน ใช่ไหม โหปืนเพื่อนมันดูดียังวะ โอเค ทุกคนพร้อมนะครับ เฮ้ยผมเล่นด่านนี้ผมได้เป็นแสนแล้วนี่หว่า เฮ้ยโคตรโคตรดีอ่ะ <laughs> ฟาร์มอย่างเดียวแต่แต่ถ้ามันเป็นแนว Battle Royale นี่ก็ สิ่งที่ได้มาก็จะสูญเปล่านะครับ เออ ไปเลยเพื่อน อย่าขับรถตกผาก็พอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้เพื่อนต้นไม้ โอ้โห โอ้โห เย็ดเค มึงขับรถอะไรครับเนี่ย กูถามจริง มึงสอบใบขับขี่ที่ไหนมาวะ เออเออเออไอ้เหี้ยกูเล่นแล้วกูจะอ้วก โอ้โห โอ้ชนหินก็อีก โอ้รถ ไปเลยเพื่อน เราต้องไปที่ airdrop โอ้ด่านนี้น่าจะนานนะ ยังไม่เห็นจุดออกเลย ดูดิ โอ้โห โอ้โหจะอ้วก อืม ดู ดูมันขับ ไปเร็วเพื่อน เราต้องไปหาดอกกันแล้ว โอ้โห ถนนมีไม่ขับแม่งขับขึ้นเขาเออ ไอ้เหี้ยแล้วรถกูตีลังกาไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กูกูอยากขับรถเองมากเลยสู มึงขับอะไรเนี่ยจะอ้วก โอ้โห พบศัตรู มึงจะขับไปเหยียบมันจริงๆเนี่ย อ๋อเขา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 ขับลงขึ้นถนนไง เฮียมีรถมีรถเหมือนกันว่ะ เฮียรถกูโดนชนแน่เลยตรงเนี้ย เอาดิวะ เอาดิโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ แล้วหลบครับแล้วผมหลบแล้วผมหลบผมหลบกระสุนอย่างกับเดอะแมทริก ช็อตนี้แล้วผมหลบแล้วผมตีลังกาหมอบ reload กระสุนโคตรหล่อเท่ใครจะทำเหมือนผมได้ อืมตายไส้เวน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลังรถก่อน อืม เสยกูจะตายแล้วเพื่อน ใจเย็นนะ อืม โอ้อยู่ไหน เพื่อนกำลังเดินไปชุบ ไม่เพื่อนกูขาดลมหายใจตาย ไม่นะเพื่อน ไม่นะครับทุกคนเราสูญเสียสมาชิกอันยิ่งใหญ่ ของเราไปหนึ่งคนแล้วนะครับ เขาได้สิ้นใจลมก่อนเอ้ยสิ้นสิ้นสิ้นลมสิ้นใจลมอะไรวะ โอเคไม่เป็นไรครับผมเพื่อนเราตายแต่ผมยังอยู่ครับ เท่ากับจิตวิญญาณของเพื่อนจะฝากฝังผมไว้ตลอดไป ถือว่าตูจะเกือบตายตามเพื่อนเลยก็เถอะนะตะกี้ อู้ยามันเยอะมากเลย เปิดดิมันมีอะไรวะ กระเป๋านี้มีอะไร มีของโง่ๆโยนกระเป๋าทิ้งใส่นี้ไปแทน ปึ๊บ อืม เอาไปทุกอันแล้วตอนเนี้ยหยิบอะไรได้หยิบหมดอะแล้วก็ผ่าขาด่วนๆเลย ช็อตนี้ขาขาดสองข้าง เหลือจะเชื่อ โอ้โหจะตาย ช็อตตะกี้ ยิ่งกว่าซิทคอม โอเคผ่าขาต่อ รู้แล้วเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นขากูหักเพื่อน ต้องใจเย็นนิดนึงนะ กูไม่ใช่บูเบอรีนะเว้ยขาสมานต่อกันอะ โอเคจะตายจะตายให้ได้เลยกู โมซินโคตรกากเอ้ยอันนี้ดีนะเนี่ย อืมไม่ได้สนใจอย่างอื่นอะไรเท่าเท่าไหร่ สนใจแค่ยาในตัวมัน แล้วก็เอายาเรามาปนกัน แค่นั้นเอง อืม แหลกๆอ่ะอยู่ดีๆก็แหลกเฉยเลย อืม พันยาต่อ โอเค โมซิน เอ เค แพงกว่า ดี พี ว่ะแต่ผมรู้สึกว่าผมเล่น ดี พี สนุกกว่า งั้นเล่น ดี พี ดีกว่ารู้สึกว่าคล่องตัวกว่า อืม น่าจะ loot airdrop หมดแล้วแหละทรงเนี้ย อืม โอเคเดี๋ยว มีน้ำอีกไหมอ่ะ ไม่มีแล้ว งั้นต้องเอาของใส่กระเป๋า ฮึบฮึบฮึบโอเค ใส่เท่าที่ใส่ได้ reload กระสุน เสียดายเพื่อนเรามองเท่งไปก่อน แจรถผมผมจะเรียกรถยังไงวะ อย่างนั้นต้องเอากุญแจรถมาเองแล้วมั้งเนี่ย จะบอกนะเรามีกุญแจรถแล้วก็ขับได้ทุกรถอ่ะ ไม่ใช่วะอันนี้ขับไม่ได้ อันนี้รถเรา รถมันน่าจะคันนี้ ไม่วะ เอ้าขับยังไงวะไม่เคยขับรถเกมนี้วะผม ต้องกดเรียกรถกุญแจรถสิบหนึ่งสอง โอ้มีคนบวกกันอีกแล้ว แล้วด่านนี้มันออกยังไงวะยังงงอยู่เลยเนี่ยเล่นแล้วงงๆมากเลย แล้วเราจะหลบหนียังไง แผนที่น่าจะต้องรอให้วงบีบมามั้งทรงนี้แล้วใครอยู่ในวงก็รอดใช่ไหม ผมหน่วงๆมา อืมออกวงไปโคตรไกลอ่ะไอ้เหี้ยแม่งซอยตีนหมาเลยอ่ะ โอ้โห แม่งมีตี้นอนตายเยอะมากเหมือนเราจะอยู่ตรงวงพอดีนะครับ เราไม่ได้อยู่ตรงวงพอดีนี่หว่าเราต้องลงนะเนี่ย ไปเลยเพื่อน เราต้องไปกันแล้ว อืม รถมันอยู่ไหนวะหารถแม่งไม่เจอ เฮ้ยปิดคอนเทนเนอร์ได้ด้วยว่ะโคตรเจ๋ง เอาแล้วคนดูผมว่าด่านนี้แม่งด่านนานมากเลยอะเล่นไปง่วงไปเนี่ยเอาจริงๆนะ ทำไมผมขับไม่ได้วะ อ๋อมันเลือกได้นี่ว่ะ โอ้แล้วดูเพื่อนมันขับโอ้โหโอ้โหรถตีลังกาคว่ำ จะอ้วก อ๋อนี่ไงทางออก ต้องรีบไปออก ไปเลยเพื่อน รีบไปก่อนมันจะไปเพื่อน รีบไปเพื่อนขับขับแบบ speedrun มันต้องไปออกก่อนมัน ขับลงผาไปเลยเพื่อน มึงเชื่อมั่นว่ารถเราจะไม่คว่ำเออ ขับรถเกมนี้ผมว่ามันก็ออกจะสมจริงไปหน่อยนิดนึงนะครับคุณดูนะ โอ้โหมาแล้ว ตัวละครก็หิวน้ำกูเหลือจะเชื่อไม่มีน้ำกิน เฮ้ยปลากระป๋องเพิ่มน้ำกินปลากระปลากระป๋องไปก่อนแล้วกัน ลงดิเพื่อน พบศัตรู อือหือ โอ้โหไม่ตายเอื้อตุดล้มแทน เพื่อนต้องซ้ำแล้วเพื่อนแหมกูตายเพื่อนไม่ช่วยกูเลย โอ้ใส่กระโดดเป็นจิงโจ้จบแล้วงอนงอนเพื่อนงอนมากไม่ช่วยกันเลย โอ้ใส่กระโดดเป็นจิงโจ้ถ้าตะกี้ผม เอ็ม สิบหก วัดน่าจะชนะนะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูเอาปืนนี้วัดทำไมเนี่ย โอ้ เอ็ม โฟร์ แล้วกระสุนล่าสัตว์เนี่ยมันก็ตายแล้วว่ะเราอุตส่าห์ยิงมันไปอ่ะงอนเพื่อนว่ะโอ้ งอนชิบหาย